จอดอยู่สามแยกไฟแดงมึงเก่งครับเลยลุงทูโลกหนีเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจตุมพารวยนะคะ
เก่งก็ ขับบ่เป็น
กินเนื้อย่างกันนะคะ
เดินหนีเลย
วันนี้เรากินเนื้อย่างกันค่ะ
มึงเก่งมึงเข้าเลย รถมึงโมเมนติซื้อมึงโมเมนติวะ
พริกพริกไหม้แล้วพริก ไฟร้อน
ห้องวายวายอยู่ ว่าขับเป็นแต่ว่าเมียเก่ง
ไฟแรงแล้ว ไฟแรงแล้วน้ำเดือดปุด
เมียขับบ่เป็น เออแล้วว่าบ่ได้รถนะ
กินเนื้อย่างค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ
ลาบมันบ่ไปวะงั้นนี่ ลาบบ่มันเนอะ ลาบไปอยู่แต่ว่าตุ่มมันบ่ไปบาดนี้
เอาให้หมู
มันเลยโอ้ขัดกันหลายอย่าง
เว้ย
ผมจริง
อืม อะไรจะเอาเหรอ เอามา
เอาน้ำแข็งให้ยายปูด้วยนะ ทำ <laughs> ยายปูลุกไม่ได้แล้วเนี่ย นั่งติดเนี่ย
นั่นนะ
ถ้าเป็ดบ่มันเป็ดกับมันอยู่เนี่ย
เอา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 แยกไปเลยอันนี้ ถ้าใส่แล้วก็ขมเออ
ใบหมอน
อ่ะ
เอาแว่นตาให้ยายหน่อยเร็วเร็วเร็วแว่นตาให้ยายหน่อย
มาเอ็ก
แว่นตาให้ยายหน่อยเร็ว
กินลาบเป็ด ไปลาบปอดลุงเนี่ยไป
เร็วเร็ว
เออ
เออ
เออมาดี
พอมึงบ่มีรถมาอยู่
พอมึงบ่มีรถมาหลับพอมึงก่อน
มาไหนเนี่ย
เออหลับมาเนี่ย
เออ
กินลาบเป็ดเนี่ย
เอาแว่นตาให้หน่อยลูก เอาแว่นตามา
มากินหมูกระทะหรือจะกินลาบเป็ดเอาเลือกเอา
มามากินหมูกระทะ เออ
เออ
นี่ก็ยังวางอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เออ
โทรไปหาพ่อเมืองพ่อเมืองบอกเอ๊ะเอารถไปมาไม่ได้
เรียกไปอ่ะ
ฮะเนี่ย ถูกกันแต่ไม่มาก โอ้ได้เป็นกระแส
ถูกพอได้อยู่ได้กิน
ใครถูก
ถูกกิน
พี่ตุ่มถูกใบหนึ่งสิบหก
เอ๊ะถูกว่ะ
หนึ่งหกนะ เออ
โอ้แสดงว่าถูกหลายจนหาสิบบาท
เอ้ยมาที่หลังหลังกว่าหมูตัวเนี่ย
เออ
เออ
สาเลยสองอืม
อืมอวยพรให้หลานแหน่ให้เขาหลำลำรวยรวยๆให้เขาเจริญไปหนา
โอ้ยเอาไม่มีใครมีลักษณะ
อืม
หนึ่งเดียวในประเทศ
ให้เขาทำมาขาขึ้น
ถูกตัวไหนมึง
อืม
ห้าศูนย์
เออกูถูกห้าศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ห้า
ห้า เอ้ยถ้ามันออกห้าศูนย์เนี่ย
เอกถูก เออ
จะโดนเยอะกว่านี้
ใจถึง
เหรอ
อืม
ขอเส้นด้วย ตายคือห้าศูนย์ศูนย์
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ตุ่มพารวยด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตาม
อ๋อมันอ๋อมันดังก็อีไอ้หนุ่มโจบอกหนุ่มโจบอกว่าไหนเห็น
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุก love ทุกคอมเมนต์ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ
อืมก็ดังตัวนี้แหละเพราะเจ้ามือก็บอกผ่านเลย
โคราชเขาบอกขายเลย
เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ
มันบอกอยู่โคราช
เขาฝันนี่ฝันนี่ฝันอันเนี่ยขาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
มันออกทั้งอายุทั้งพศเกิดแกเลย
ขอบคุณนะคะ
สิบหก